เป็นยังไง
น้อยอ่ะ
มันมีฟิลเตอร์เข้าหน้าไม่มีเหรอมันมีแค่นี้เฉย
เอาเลยเราไม่ต้องฟิลเตอร์เราโอเคแล้ว มันมีแนวต่างอยู่ยังไงน่ะ
ที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฝั่งฝัน มีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ
เธอตัด
ผ่านพ้นผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมา แพ้ตายเจ้าบอกเคยทอดใจ ก็อยู่ข้างกายด้วยคำว่าแค่
บ่มีพ่อแม่ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงเขินไว้โอ้ย
เอา
หวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้
เออมันอับหัวเยอะวะนะ กันเด้อถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก
มารังแก
จับมือแน่น
จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ โอ้
ๆแค่ดูแลด้วยคำว่า เรา
เอาไป
อยากถามหัวใจ ว่าเจ้าเมื่อยบ่ที่อยู่นำกัน ปัญหาเข้ามาร้อยพันย่านเจ้าไว้วันสันเดเด ลา
แค่เห็นหน้าคนดี น้องก็เศร้าเลยบ่แค่เรื่องใด
เบล เธอเบิ่งเลยเธอ
ลองมาได้อ่ะ ลองมาได้อ่ะ
เอาจะเอาไปอย่างที่มาลองได้เอาไอ้ก็เดี๋ยวเนี่ย
ลองมาได้อ่ะ
สังทองลองใจรจนา
ลองไม่ได้อ่ะเออได้ได้
สังทอง ลองใจรจนาเธอเปิด
ได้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 
มังงาม
ไอ้ได้บ่
ได้
เขาก็เอาเพลงที่เราร้องไม่ได้
พี่มันต้องขอน้ำ
รถจัดนา
แม่
ไปค่ะ โอเคอ่ะใช่
ยัง
มากเลยล่ะ ไอ้พวก
มังงามเท ลา
ไอ้ได้
นางฟ้ากับบ่
คอยก็สิสูงแต่บานนี้
ทอ มีแฟนแล้วบ่ นอน้อง รจนา
อย่ามา
ถูกบอก
มันสูงอยู่
ไม่พี่ก็ต้องไม่เอาพี่ก็ต้องไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้ว
ใช่
มันสูงอยู่นะ
ทุกคนครับขออนุญาตแก้ตัวใหม่นะครับเอาใหม่นะครับทุกคนอะไรกี้คือเบลอไปก่อนนะครับ มังงามเท ละ นางฟ้ากับบ่
ขอบคุณจ้ะ
ทอ มีแฟนแล้วบ่ นอน้องรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายก็บ่ว่า
คือเป็นจังซั่น
ปะมาอายก็สิเอา
ว้าวจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้เงาะป่าบ้าใบกะใจเดียวนะ
อายถึงลอมีพร้อมทรัพย์สินเงินตา
ต่อให้อายเป็นเทวดา
ไปยัง
กะสิฮักผัวน้องคน
ภาษาบอกเงาะ
เดียว
เงาะป่าบ้า ใบ ยังไงจะมา สู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
ว้าย พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมา ถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือเยา นางเสือดาวจะกัดให้ดู
เห่าหรือ
ไม่เอา
รู้ถ้าพี่อยาก
พี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
ปะเขาคือเบื้องหลายเถอะ สวัสดีครับสวัสดี100ท่านนะครับ เราจะจับมันเดี๋ยวไอ้ สวัสดีครับทุกคนครับ งอป่า ใบ ยังไงจะมา สู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
ไอ้ก็ท่อง
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
มีสองคนเนาะ
พูดมากปั๊มนี่ไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือเยา นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู
ลองดู
โอ้ย
อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้
ซ่อนกระบัง
หัวงู ไป เลย
สวัสดีทุกคนนะครับเป็นอย่างครับผมกำลังเตรียมตัวจะไปงานวันนี้เย็นนี้ครับที่
โดนละอายฮักเจ้าเด้
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี
โอ้ยบลอดเลย
น้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะ
เอา
อหย่างก็เกิน
บ่กล้า
หันมาพร้อมกัน
เว้า เจ้าคนฉัน
แคปทุกคนแคปครับทุกคนแคปเลย
ดังนกยุง
เดี๋ยว
เฮ้ยพาดากำลังเหลียกตา
มันนกเจ้า
เฮ้ย
อุ้ยเบลเห็นไหมเนี่ยฉันจะเยอะเปล่า
เอาคนเพื่อนกัน
โอเคจบแล้ว
คันว่าเอาจังสันก็ให้ยืนยัน
ยัน
ได้บ่นอพี่หนึ่งคนมาบอกหลาย
ลีลาวดีเฮ็ดหยัง
อะไร
เว้ามาอยากฟังฟัง
มาเบิ่งเนี่ย
เบิกคนหล่อ หอมแก้มอายได้บ่ เอา
เฮ้ยซิก้า ตอนนั้น
หล่อสวัสดีทุกคนนะครับ
ทุกคนให้หอมไหมล่ะทุกคนให้หอมไหม
หอมโหลดให้อาบน้ำอยู่นี่
<laughs>
เอา ตัวหน้าหมองเก่า
จบแล้วเพลงนี้คุณฟังมันจบแล้วเนี่ยนี่ไปรถนี่มันไปยังก็นี่แล้วก็ดี
ต่อไปเลยน้อง
มาเจอกันเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้ย
วันนี้นะไม่ได้ไปกับวงนะครับทุกคนไปพรุ่งนี้นะครับวันนี้มีงานค่ายนะครับ
ขอเพลงอะไรอีกวะ
ไม่อย่าง
เธอเพลงนี้เนี่ย
ถ้าน้ำท่วมโล
เออห้องน้ำกันนะเนี่ยไอ้ห้องน้ำกันเลย
ก
มันลอง
เริ่มแรก
เพลงนี้มอบให้นิพาดาเด้อ น้องโมเมนเขาฮักเป็นตายก็ได้สำนี
สิทาน้ำท่วมโลกคุณบ่
มันเดี๋ยวที่ไหน
เดี๋ยว
อย่าขอพอ
ดีจ้าอย่างนี้นะ
เขาเล่นที่ไหนกัน
เริ่มตั้งไหน
และความว่าสวัสดี
มันลองอะไร
กี่โมงแล้ว
ลองไปฟัง
จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะ
ทุ่มกว่าแล้วนะ
พร้อมแล้วนี่
เอาเลยนะเดี๋ยวรอพี่ปัน
ไปยังไง โอเค
รอพี่ปันพาไป
ถ้าน้ำท่วมโลกคุณบ่
เติมหนูได้ไหม
ผมได้ขี่รถคนพวกพี่นะ
มันเติมก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ออกไปพร้อมเบล
ใคร
อ๋อผมได้ไปผม
ไว้นำชนะน้องเนี่ย
ก็มีปันมีนี่
เริ่มจากไหนวะ
เอารถไปครับ
น้ำท่วมโลก
โตสีกัดเลยป่ะล่ะ
ขันยำตะยังเลยครับสวัสดีพี่ไก่
น้ำตาย้อยลองเอ
เอารถโตไปก็ได้ขั้นหนึ่งหรอคะเดี๋ยวรถนัดขั้นหนึ่ง
ยำน้ำเดี๋ยวเราค่อยมา สวัสดีทุกคนนะครับ
น้ำคนกันไป
เธอปีเตอร์ไม่เข้าหน้าเราเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปพร้อมน้อง
เอาปีเตอร์ให้หนาเฮ้ามันสิบรอด
หน้าเราเล็กปะ
แล้ว
มา
ออกไปได้ล่ะไม่ได้หยัง
สวัสดีครับ
เอาลองเลย
ยำน้ำตาย้อยเอ็มนี่อะไรเอกไหม เอไหม
ยามตา
โอ้ยไอ้คอยซับด้วยใจหา
โอ้สูงมาเนี่ย
สูงอ่ะ พี่เดี๋ยวไป
เออ แล้วเล่นทวงอีกเลย
เออยัง
ย้ำน้ำตาย้อย ไอ้คอยซับด้วยใจหัก แอบห่วงแอบหักก่อนที่เขาคบเจ้าเธอก็ลองคิดว่ายังไงต้องโดน จมหักจากเขา เหตุให้ใจน้องเศร้า
เฮ็ดให้ใจ น้องเศร้า
สับสน
สับสน ไอยังมีน้องทั้งคนคอยอยู่เคียงข้างฟังเสียงน้ำตา
ทุ่มทำ
ทุ่มทำทุกอย่างหาทางให้เจ็บนะทาง
ว่าใจ กำลังจะฮักน้องแล้วนะ พอได้เขาก็นั่งซึมต่อ และขอเวลา จากสิ่งที่เจ้าเป็นมา ฟังเด้อน้องลาสิเว้าเป็น
พี่พาดาส่งเสียง
แฟนช่วยกันนะครับ ไอ้บ่แม่นเขา หักแปรตายก็ได้
ให้แล้ว
สำนี เป็นพี่ชาย
เป็นพี่ชายที่คอยหวังดี
เอาแต่บ่มีสิทธิ์ได้
จิตใจเป็น
เป็น
แฟน
แฟน ห้อยหักจากเขา
คอยหัก จากเขา
คนจังอายบ่อาจสวมแขนแม้ว่าเคยใช้อ้อมแขนปลอบโยนน้องนับครั้งบ่สวัสดีพี่ก้อยครับ
ถ้าน้ำท่วมโลกหุ่นบ่อายสิลืมเขา
นี่ยังไม่เกี่ยวเดี๋ยวนะดอกดีไหม
อย่าเศร้าอย่าเหงา อายก็เหงา มาพอสมควร
มีพระดาแล้ว
ยังอีกวะ อะไรเถอะ
อย่าเพ้อลืมเขากระส
ลืมเขา กระซบไหลน้องป่าน้องคู่ควร พัดลมความเหงาพัดหวนบัดคิดฮอดเขา
ไอ้
น้องก็เบิดค่า คิดฮอดเขาอายกับเบิดค่าเนาะ
บอกไปพี่ก้อยพี่ก้อยบอกไปเลย
สวัสดีพี่เอค่ะ
สวัสดีครับ FC ต้องนัดทุกคนนะครับ
ฟอฟอน่ารักขอบคุณค่ะพี่เฟื่องฟ้าเป็นคนจังหวัดไหนคะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ หน้าตาดีแท้ค่ะไอ้นี้
หน้าตาดีแท้ไอ้นี่ขอบคุณครับพี่
สวัสดี พี่สุริยาแสงเดือน
หน้าพาเพนพี่ก้อยสวัสดีนะครับ
ตอนนี้รอ
ทุกคนครับอย่าลืมไปฟังเพลงผมด้วยนะครับ
เพลงอะไรคะอ่านดีไปหน่อย
เพลงพรปู่เวสสุวรรณนะครับเพลงมหามงคลนะครับ
ค่ะเพลงใหม่พี่ก๊อต
เพลงถวายวัดป่าภูน้อยนะครับฝากเข้าไปฟังด้วยนะครับพรปู่เวสสุวรรณ
อันนี้คนมันดูเยอะแท้
กดไลค์คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจนะครับ100 กว่าท่าน
ถ้าน้ำท่วมโลกคุณบอจะสิลืมผู้บ่าวเก่า
เอานี่เอานี่เอานี่ ฮักอายแพ้นก มา
เอาลองเพิ่มนะ
ไปที่ละ
ฮักอายแพ้นกสิเชเป็นดอก ส่งทาง
สูงเอาวะสูงอีกวะ สูงอีกวะ
เอานี่เอานี่ เอาหมูขอยังเดาออกดีกว่าไอ้
เบลฉันร้องเพลงนี้ได้บ่
เฮ็ดนำกะดอก บ่ฮู้สันบ่
เบลฉันร้องเลยเด้อ
ว่ามัก ตำแหน่งอายหัก บ่ขอน้องก็อยากให้ ขาดไม่กันมา จังเอิ้นหาอายมาอยากไกล เวลาพอคนใหม่ ก็ผลักใส่อายไปห่าง
หรอคะ
ๆอีหยังก็ได้ เป็นผู้รับใช้มานาน ซ้ายหันขวาหัน ทำตามน้องได้ทุกอย่าง กี่ฮ้อนกี่หนาวที่สองเฮาเป็นเงาเคียงข้าง อายเฮ็ดนำทุกอย่าง บ่ต่างในใจแน่บ่ไป ยามเห็นคนหล่อ ใส่อายไปขอเบอร์เขา นัดการกินข้าวยังให้อายไปเฝ้าไปรอ บ่ฮู้จักใจหรือเจ้าตั้งให้ใส่เล่านอ หมู่เขายังเดาออกฮู้บ่ ว่าอ้ายคิดนำเจ้าจังได้
เฮ็ดนำปานนี้
จ้า
บ่ฮู้สันติว่ามัก
บ่ฮู้ดอกจ้า
จำเนื้อบ่ได้
หากแม่นฮู้คัก ว่าเจ้ามีแล้วคนในใจ บอกอายโลดสาว คือหา ทางใหม่ บ่อยากให้หมู่เว้าใส่ เป็นอายคักสมัครงาน สวัสดีพี่สวัสดีพี่ โอ้ยไอ้ เปม มาบ่ไอ้ อยากเดินผู้สาวไอ้ต่อไปนี้ครับ
ไปแม่ เปิดนี่ไป
โอ้ บึ้งไหมวันนี้
ไม่พอแล้วฉันลงแล้วเดี๋ยวค่ะ
วันนี้อยู่บ้านหนองนกเขียนนะครับ เอาคนบอยบอสัน ทำไมช่วงนี้ฟอฟอสวยจังปะนะฟอมีความรักหรือเปล่ามันมาคืองามขึ้น
ไม่ต้องโอ้ สวยอยู่ที่ผ่านมา
ฮะ
ทำมาให้ได้ติดฟัง
คุณนายก็คือจะปิดเอ๊ะ ท่านเข้าสวย มันอะไรปิดได้ไหม มันอะไรปิดได้ไหม ปากไว้
พี่สิวะเนี่ย ไปรอพี่หนึ่ง
แค่นี้ปากหลายๆ ไม่ได้ปั่นเพราะ
ไปตาคุกกี้ที่ร้าน
ไปก่อนเลยนะกับฟอฟอก็ไปคันเดียวกันแล้วให้ปันขับก็ได้
สวัสดีน้องเพชร
พี่ก๊อตจะไปกับ นาเดีย
ว่าเดี๋ยวลูกเสือ
เดี๋ยวพี่ตามตูดไป
วันนี้ไม่ได้ถ่ายงานค่ะ ไปงานที่บ้านหนองนกเขียนค่ะ
พี่ทำไมมองแบบนี้
สวัสดีแม่ปูค่ะ
เขียนไหม
เด็กฝรั่ง
สวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะ
ฉันใส่ชุดเสื้อตัวนี้เหรอฉันพันเพียง
อันนี้มาจากปินโตมาจากเมืองเลยค่ะ ช่าง
ตั้งมูล จ้างได้นะ อะไร
ราคากันเองค่ะ
ผมไฟงานอย่างแบบ
มีแต่คนป่วยเด้อค่ะมื้อนี้
ป่วยใจค่ะ
จ้างไปลองเพลงเลยค่ะจ้าง
คิดถึงพี่ก้อยค่ะ
คิดถึงพี่ก้อยที่ซอย
คิดถึงพี่นิดที่อยู่แถวบ้าน
เดี๋ยววันนี้ว่าคิดถึงพี่ก้อยบอก
ขอบอก
ดีครับพี่หนึ่งมีคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เธอ มีคนบอกว่าฟอฟอฝากจุ๊บเหม่งเต้า
ตาเบลล่าเหรอ
ขอพี่ GN
ว้าย
เราก็ฝากมาเนาะ
หยุดเลย
ไปกันต่อยแล้วอยู่แต่สั้น
ก็เป็นแบบเนี้ย
ไม่พี่ไต่อยู่นี่ อำเภออะไรนี่แหละขี่รถ
พี่ผมสั้นสวยกว่า หยุดเลย
ไป พอแล้วพอแล้วเด็กๆพอแล้วมันกว่าจะถึงกว่ามันจะ
โอ เคครับทุกคนครับแค่นี้ก่อนนะครับโดนบีนแล้วอ๋อ
แล้วใครตกมือก็เป็น แล้วใครตกมือ
โอเคครับรักนะจุ๊บจุ๊บ